เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาทงเราหัวใจเดียวกัน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ช่วง สอง ของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะ ช่วงที่ สอง ของรายการเราก็ยังอยู่กับเรื่องของกิจกรรมงานการแข่งขัน ซึ่งเป็นการแข่งขันทักษะฝีมือช่าง ชิงแชมป์ระดับประเทศ ยกระดับฝีมือช่างยนต์ไทย ในรายการ Yamaha Thailand Technician Grand Prix สองพันยี่สิบสาม โดยทั้งนี้มิสเตอร์ทัศยะโนสกิ ประธานกรรมการบริหาร คุณบัวทิพย์จันดำรง รองผู้จัดการใหญ่ด้านวางแผนการค้า คุณพานุพล กิตติคำรณ รองผู้จัดการใหญ่ด้านการขายและการตลาด พร้อมคณะผู้บริหารระดับสูงบริษัทไทย YAMAHA มอเตอร์จำกัด ได้ให้เกียรติร่วมในพิธีเปิดการแข่งขัน Yamaha Thailand Technician Grand Prix สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นการแข่งขันทักษะฝีมือช่างไทย ชิงแชมป์ระดับประเทศรอบสุดท้ายสำหรับการแข่งขัน Yamaha Thailand Technician Grand Prix ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดอย่างต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ จุดประสงค์เพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานในการตรวจเช็ค วิเคราะห์ อาการต่างๆของรถจักรยานยนต์ yamaha ได้อย่างตรงจุด และเป็นการซ่อมบำรุงที่ได้มาตรฐานจากแบรนด์ yamaha โดยทั้งนี้มีการจัดการแข่งขันในระดับภูมิภาคทั่วประเทศไทย จนเฟ้นหาผู้ที่ผ่านการแข่งขันจากรอบภูมิภาคจำนวน หนึ่งร้อย คน ก่อนจะทำการแข่งขันในครั้งนี้จนเหลือ ยี่สิบ คนสุดท้ายด้วยกัน เพื่อเป็นการชิงแชมป์การแข่งขัน Yamaha Thailand Technician Grand Prix สองพันยี่สิบสาม โดยผู้ชนะจะได้รับรางวัลมูลค่า สามหมื่น บาท และร้านผู้แทนจำหน่ายก็จะได้รับเงินสนับสนุนซื้อเครื่องมือศูนย์บริการจำนวน หนึ่งแสน บาท พร้อมกันนั้นยังได้เดินทางไปรับรางวัลกันที่ Yamaha Motor ประเทศญี่ปุ่น ร่วมกับผู้ชนะการแข่งขันจาก Yamaha ทั่วโลก กิจกรรมครั้งนี้จะทำให้คุณผู้ชมเห็นว่าบริษัทไทย YAMAHA มอเตอร์จำกัด และ YAMAHA มอเตอร์แห่งประเทศญี่ปุ่นนั้น ได้ให้ความใส่ใจในการพัฒนาฝีมือช่าง จึงจัดการแข่งขันชิงแชมป์ในระดับประเทศในทุกๆประเทศทั่วโลก ถือว่าเป็นการจัดการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่นะคะ เพื่อพัฒนาทักษะฝีมือช่างและเป็นการยกระดับฝีมือช่างยนต์ในประเทศต่างๆ เป็นที่น่าภูมิใจนะคะสำหรับผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์ yamaha ที่บริษัทไทย YAMAHA มอเตอร์จำกัดได้ให้ความใส่ใจและก็ดูแลผู้ใช้รถอย่างต่อเนื่องนี่แหละค่ะ คือกิจกรรมดีๆที่บริษัทไทย YAMAHA มอเตอร์จำกัดจัดขึ้นทุกๆปีนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ สิบเอ็ด สำหรับกิจกรรมนี้ โดยการจัดการแข่งขัน Yamaha Thailand Technician Grand Prix สองพันยี่สิบสาม นั้น รอบชิงชนะเลิศของประเทศไทย จัดขึ้นณสถาบันฝึกอบรมขับขี่รถจักรยานยนต์ Yamaha หรือ วาย อาร์ เอ เมื่อเร็วๆนี้ล่ะค่ะ เอาละค่ะ หลังการแข่งขันทักษะฝีมือช่าง ชิงแชมป์ระดับประเทศ และก็ยกระดับฝีมือช่างยนต์ไทย ในรายการ Yamaha Thailand Technician Grand Prix สองพันยี่สิบสาม นั้น เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของผู้ชนะเลิศ ในการแข่งขันทักษะฝีมือช่าง ชิงแชมป์ระดับประเทศ ยกระดับฝีมือช่างยนต์ไทย ในรายการ Yamaha Thailand Technician Grand Prix สองพันยี่สิบสาม กันค่ะ
ผมชื่อนายช่างอภิศักดิ์ทองคำนะครับ จากบริษัทเสนียนต์ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง จังหวัดเพชรบุรีครับ รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยครับ เพราะว่าทีแรกก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย แต่ถ้าได้ที่หนึ่งมาแล้วก็จะทำให้เต็มที่ครับ ก็การแข่งขันครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณทางบริษัทเสนียนต์ผู้จำหน่ายของผม ที่ว่าสนับสนุนการแข่งขันครั้งนี้ให้ผม แล้วก็ขอบคุณบริษัทไทย yamaha ที่ว่าจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับพนักงานไทย yamaha ทุกคนครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าเรายังมีเรื่องราวดีๆมานำเสนอกับคุณผู้ชมนะคะ เรื่องราวของงานกิจกรรมการแข่งขันทักษะฝีมือช่าง ชิงแชมป์ระดับประเทศ ยกระดับฝีมือช่างยนต์ไทย ในรายการ Yamaha Thailand Technician Grand Prix สองพันยี่สิบสาม ก็จบลงแล้วค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ กลับมาพบกับช่วงหน้าของรายการค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญา ของเราหัวใจเดียวกัน